สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ และในวันนี้ก็อยู่ด้วยกันในช่อง J insight เช่นเคย สำหรับในวันนี้ผมก็จะมาสอนถึงวิธีการฝากเงินเข้าบัญชี Bitazza กันนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าในการฝากเงิน เราไม่จำเป็นต้องทำการผูกบัญชีธนาคารของเราเลย แต่บัญชีธนาคารที่ใช้ในการฝากเงินจำเป็นจะต้องเป็นชื่อเดียวกันกับชื่อบัญชี Bitazza ของเรานะครับ ถึงจะสามารถทำการฝากเงินได้ ซึ่งการฝากเงินเข้าบัญชี ก็จะไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆเลย ถ้าชื่อบัญชีตรงกันนะครับ สำหรับวิธีการฝากเงินให้เข้าไปที่หน้ากระเป๋าเงิน Wallet ของเรา ที่ไทยบาทจะเห็นปุ่มสองปุ่มด้านท้าย ให้กดไปที่ปุ่มฝากเงินทางด้านซ้ายได้เลยนะครับ ส่วนอีกปุ่มหนึ่งทางด้านขวาก็จะเป็นปุ่มถอนเงินนะครับ จากนั้นทางระบบจะแสดงหน้านี้ขึ้นมา ให้เรากรอกจำนวนเงินที่ต้องการจะฝากเข้าไปได้เลย อย่างเช่น อันนี้ผมจะทดลองฝากเงินเข้าไปที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วกดส่งคำสั่งฝากเงินได้เลย สำหรับในขั้นตอนที่สอง ให้เราใช้แอปธนาคารที่มีชื่อตรงกับบัญชี Bitazza ของเรา ทำการสแกน คิว อาร์ Code ที่แสดงอยู่ตรงนี้ได้เลย จากนั้นก็ให้เราทำการโอนเงินไปยัง Bitazza ได้เลยนะครับ และพอพวกเราทำธุรกรรมในแอปธนาคารเสร็จเรียบร้อยแล้ว การฝากเงินก็เสร็จสิ้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นในไม่นานยอดเงินในบัญชี Bitazza ของเราก็จะเพิ่มขึ้นทันทีเลยนะครับ และนอกจากนี้ทาง Bitazza ก็จะส่งอีเมลมาหาเราหน้าตาประมาณนี้เลย ว่าการฝากเงินได้รับการอนุมัติแล้วนะครับ เพียงเท่านี้พวกเราก็พร้อมที่จะทำการซื้อขายเหรียญได้แล้วนะครับ ท้ายที่สุดนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็การลงทุนก็มีความเสี่ยง ผมก็ขอให้ทุกคนศึกษารายละเอียดก่อนที่จะทำการลงทุนนะครับ สวัสดีครับ